สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคนไทยคือคนไทยจะไม่มีปัญญาจะด้อยปัญญาลงไปเรื่อยๆคนไทยจะเริ่มมองเรื่องวิกฤตต่างๆเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีกินก็เป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตมันทุกข์อยู่แล้วก็เรื่องธรรมดาก็ต้องยอมรับมันให้ได้ไอ้นี่น่ากลัว
เฮ้ย เฮ้ยเราจะไปถึงจุดนั้นเลยเหรอ
ทุกวันนี้ก็เริ่มไปแล้วนะ
เออจริง
ใช่ไหมทุกคนก็แบบว่าฉันเกิดมาเป็นไปตามกรรมชดใช้กรรม
เออ ก็อยู่กันไปเว้ย
อยู่อย่างเงี้ยยอมรับชะตากรรมเฉยเลย
เฮ้ย
นี่น่ากลัวมากมันจะทำให้เราโง่ลงโง่ลงโง่ลงแล้วเราก็ไปพึ่งพาสิ่งที่ไม่ควรพึ่งพามีมิจฉาทิฏฐิก็ไม่เกิดการพัฒนาไม่รู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรเพราะก็รอคอยความหวังอย่างเดียวพอมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเดี๋ยวงวดหน้าค่อยว่ากันเกิดจากสื่อเนี่ยแหละสื่อเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกอย่างนั้นและก็ไม่แทบจะไม่มีสื่อน้ำดีเลยที่ทำให้คนเนี่ยสมานสามัคคีพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจขยันหมั่นเพียรมีความเพียรพยายามในฐานะเป็นมนุษย์ไม่มีมีแต่ด่ากันแล้วมันเหยียบให้มันตายไอ้นี่มันเลวมันผิดให้อภัยไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสังคมแห่งการบูลลี่